สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ครับผมบ่าวหน่องได้มีโอกาสได้คุยกันกับแม่แตงครับหรือยายแตง เพิ่นฝันครับเพิ่นก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟัง ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับแม่แตงเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟังเพิ่นบอกว่าฝันมาได้ สองสาม มื้อแล้วล่ะบ่าวหน่องเพิ่นว่าแต่ว่าบ่ได้เจอกันกับบ่าวหน่องก็เลยบ่ได้ อันคุยกันมื้อนี้โอกาสดีเด้บ่าวหน่องได้เจอกันเพิ่นว่าลองซื้อเบิ่งลอง ติดๆไว้เบิ่งเพื่อมัก บ่าวหน่องก็เลยว่าอันแม่ฝันว่าจังได โอ้ยเพิ่นว่า ฝันมื้อนั้น ฝันว่าได้จับปลาใหญ่เพิ่นว่าซี้นะ ในฝันน่ะเพิ่นว่า แม่ได้สวิงอันนึงเพิ่นว่าเด้ ได้สวิงอันนึงได้ของอันนึง ไปหาจับปลาเพิ่นว่าในหนองน้ำบักใหญ่เลยได้เพิ่นว่า ใหญ่แฮงหนองน้ำน่ะเพิ่นว่าแล้วก็ปลาก็บ่อนตึ้มตำตึ้มตำตึ้มตำแม่ก็เลยได้เอาสวิงนี่ล่ะ ไปสอนเพิ่นว่าไปสอนปลาตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิได้ปลาใหญ่ดอกเพิ่นว่าซี้นะก็คิดว่าสิก็สิไปหาพวกปลาซิวปลาหยังซี้ล่ะมาเฮ็ดกับข้าวเพิ่นว่าซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นก็ไปสอนสอนสอน สอนไปสอนมาเพิ่นว่า สวิงก็บ่ได้ใหญ่แฮงเด้บ่าวน้อง เพิ่นว่าได้ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งมาอยู่ในสวิงเพิ่นว่า แม่ก็ตกใจเนาะเพิ่นว่าปลาอีหยังคือสิตัวใหญ่แต่สวิงน้อยๆแต่ว่า ไปนอนขดอยู่ในอัน สวิงได้เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นก็จับปลาขึ้นมา เพิ่นก็จับขึ้นมาตัวบักใหญ่ได้จับมาสองมือเลยเด้จับขึ้นมาสองมือเพิ่นว่าปาด ปลาอีหยังจังสิบ่ดิ้นบ่หยังแท้เพิ่นว่าซี้นะ คือสิเชื่องคือสิคุ้นแท้เพิ่นว่าซี้ พอบัดนี้ ตอนจับขึ้นมา ปลามันออก ปลาเพิ่นว่ามันคล้ายๆคือคือปลาคอนี่ล่ะ ปลาคอเพิ่นว่า หรือปลาอีหยังนี่ล่ะคือปลาคอปลาชะโดอีหยังเพิ่นว่าซี้นะ มันก็ ปกติปลาพวกนี้มันสิเป็นสีดำแม่นบ่ พอบัดจับขึ้นมาโตมันโตมันสีบ่ดำเด้เพิ่นว่าโตมันออกสีเทาๆเพิ่นว่า พอบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาใส่ของ ขนาดเพิ่นว่า ขนาดของบ่ใหญ่เด้แต่ว่าปลานั่นเข้าไปในของได้เพิ่นว่า เฮ็ดให้แม่แปลกใจแฮงเพิ่นว่า พอบัดไปฮอดแม่ก็ไปเท อันน้ำใส่กะละมังเพิ่นว่าซี้นะ แล้วก็ อันเอาปลานี่ ออกจาก ออกจากของเพิ่นว่าซี้นะ แม่ตกใจแฮงเพิ่นว่า ปลาที่แม่จับมานั่นมันกลายเป็น สีทองเพิ่นว่า จากจากสีเทาๆบัดมาฮอดบ้านกลายเป็นสีทองแม่ก็เลยจับเพิ่นขึ้นมาสองมืออุ้มเพิ่นขึ้นมา แม่สิกินก็บ่กล้ากินแล้วเพิ่นว่า ก็เลยตัดสินใจเอาเพิ่นไปปล่อย แม่ว่าจั่งซี้นะ จับปลาขึ้นมาเพิ่นโอ้ยเพิ่นก็โยกใส่หัวเพิ่น เพิ่นก็จั่งสะดุ้งตื่นขึ้น บ่าวหน่องโอ้คือสิฝันดีแท้ ฝันดีแฮงเด้ฝันแนวนี้บ่าวหน่องว่า ฝันได้จับปลาใหญ่ปลาสีทองนี่ถือว่าเป็นฝันดีแฮงเด้แม่ว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า แม่ก็แม่แม่แม่มักเลขตัวใดแม่ตีเลขเป็นตัวใด คันตีนำบ้านๆเฮาเพิ่นว่า ปลาก็แปดล่ะเพิ่นว่า จับก็เจ็ด มือก็ห้าเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็จับขึ้นมา ปลาก็ ห้าเจ็ดแปดก็ได้ หรือสิเป็นเจ็ดแปดแปดแปดก็ได้บ่าวหน่องเพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้คือเพิ่นบอกสู่ฟังเด้ บ่บัดนี้ เพิ่นว่าแล้วก็เลขในใจแม่ที่แม่มัก ในใจเด้อเพิ่นว่าแม่มักอัน สอง สองเก้าสาม อันนี้คือเลขในใจแม่ที่ที่แม่มักสองเก้าสามเพิ่นว่าจั่งซี้นะบ่าวหน่องก็เลยว่า เออก็เลขก็งามเหมือนกันเด้ ก็ลองเบิ่งติล่ะบ่าวหน่องว่าซื้อเลขที่เจ้าของฝันนำแล้วก็ที่เจ้าของแปลฝันแล้วก็เลขที่เจ้าของมักนำแล้วก็ อายุแม่เพิ่นก็หกสิบสองปี ลองครับเด้อแม่แตงครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ด เจอกันบ่อยอยู่แต่ก็บ่เคยได้ ได้คุยกันเรื่อยอยู่แต่ก็บ่เคยได้คุยกันเรื่องตัวเลขปานใดจักเทื่อมามื้อนี้ครับเพิ่นก็เลยบอกว่าลองเบิ่งเด้อบ่าวหน่องเด้อแม่จักสิฝันแม่นหรือบ่แม่นแต่ว่า มันฝันมาแนวนี้เพิ่นว่าสิบ่าวหน่องว่ามันก็ บ่เกี่ยวดอก ความฝันเนาะคำว่าความฝันมัน ฝันไปได้เบิดล่ะอยู่ที่ว่าเฮาสิจำได้บ่หรือว่า มันก็มีทั้ง ฝันดีแล้วก็ฝันแม่น บางคนฝันดีแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องหวยก็มี อาจสิเฮ็ด เรื่องอิหยังไว้สักอย่างแล้วก็มาประจวบเหมาะกับความฝันมาเฮ็ดให้เฮา ฝันดี อันนี้มันก็เป็นไปได้เบิด อันนี้แม่เราก็ว่า แม่เราก็คนมักซื้อเลขนำประมาณนี้เราก็ฝันแล้วก็ตีเป็นเลขแล้วก็ตีของเพิ่นไปนั่นล่ะตามตามประสาของเพิ่นนั่นล่ะ อ่ะห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดหรือแปดแปดจังซี่ ก็ได้เด้อครับเด้อ อันนี้แม่แม่แตงเพิ่นแปลแล้วก็เลขที่แม่เรามักในใจก็คือสองเก้าสาม อายุแม่เพิ่นก็หกสิบสองปี อ่าเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะบ่าวหน่อง ผู้ใดมาเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังเบิ่นแหละ บัดนี้บ่าวหน่อง เห็นคนขับรถที่ไปส่งปู่วัดป่าแล้ว เพิ่นบอกว่าปู่ปู่วัดป่าข้ามไปฝั่งลาวเพิ่นว่าซี้นะ เลขทะเบียนรถเพิ่นมื้อนั้นอีหยังหกหนึ่ง หกหนึ่งอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ ที่ปู่วัดป่า อันที่เพิ่นขับขับไปส่งปู่วัดป่า งวดนั้นคนก็ได้โชคนะเพิ่นหลาย หกหนึ่ง อ่ะก็เดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อนหรือจังใดจังว่ากันบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปอยู่จักปี ไปอยู่เป็นปีหรือว่าไปอยู่เป็นเดือนอันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เดี๋ยวรอเพิ่นกลับมาก่อนจังว่ากัน เจอกันแล้วล่ะกับคนขับรถที่ไปส่งปู่วัดป่าโทรคุยกัน เพิ่นจักเพิ่นได้เบอร์บ่าวหน่องมาแต่ทางใดจักได้ไลน์บ่าวหน่องมาแต่ทางใดแสดงว่าอันมีคนเอาให้อ่ะจะได้ก็ขอทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด มีโชคส่งท้ายปีไปนำกัน กับแม่แตงเพิ่นครับลองเด้อลองพิจารณาเบิ่งมักบ่มักอะพิจารณาเอาเพราะว่าเพิ่นให้มาเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง งวดนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใด ถ้าผู้ใดมีเลขในใจ อยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่อง อยากเอามาเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องยินดีนะครับเฮาเพื่อเฮาได้มีโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สุคน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาเลขของพี่ท่านหนึ่งเพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อบ่ให้ออกเสียงบ่ให้ออกเสียงเรียงนามบ่ให้เอ่ยชื่อเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งแต่ว่าเลขเพิ่นหลายหางครับ เป็นเลขคำนวณ เป็นเลขคำนวณ เป็นเลขเก่งของเพิ่นเฮาก็จังมาเบิ่งกันเอามักตัวใดก็จังซื้อเอา หลายคำว่าหลายหางกะสี่ห้าหางขึ้นไปก็ถือว่าสามหางนี่ก็ถือว่าหลายแล้ว แต่ของพี่เพิ่นอาจจะเป็นคนที่มักเฮ็ดเลขเฮ็ดหลายสูตร มันเป็นเลขสูตรของเพิ่น เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันมันบ่แม่นสูตรเดียวบ่าวหน่อง มันเป็นหลายสูตร เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มันเป็นหลายสูตร ก็อยู่ที่ว่าสูตรใดสิเข้า ถ้าสูตรใดเข้า เพิ่นก็สิพัฒนาสูตรตัวนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้นะอ้าวบ่าวหน่องก็บ่เข้าใจบ่บ่เข้าใจแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นเรื่องเลขสูตร แต่ว่าเพิ่นให้มาพิจารณาเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะเอามาลงให้ทุกคนได้ฟัง ให้ทุกคนได้เห็น ขอทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด สวัสดีครับ